เอามาทำไมฮะ
ก็คุณหลงทางอยู่ไง
คิดนานไหม
ไม่ไม่ผมคิดนานแล้ว
อ๋ออ๋อคิดนานแล้วกะเล่นนานแล้วใช่ไหม
คิดคิดจากข้างหลังแล้วใช่ใช่แม่งกว่าจะร้องจบตั้งนานอ่ะ
โอ้โห
เกือบลืม
โอ้โห
เกือบลืม
อ่า
อ่ะ ครับ ยังไงครับ
ครับก็ขอบคุณด้วยแล้วกันขอบคุณด้วยช่วยกันร้องนะเอายังเหรอ
ยัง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  ยังยังยัง
อะไร
ยังไม่ให้ไป
ทำไมอ่ะ
คุยกันก่อนนิดนึง
อ๋อให้คุยกันก่อน
ถูกต้องวันนี้เรามาเจอกับแฟนๆชาว
ชลบุรี
ชลบุรีใครเป็นคนชลบุรีบ้างครับยกมือขึ้นหน่อยฮะ
เป็นคนทุก
ใครไม่ใช่คนชลบุรีบ้างครับ ทำไมคนเดิมยกอ่ะ
เป็นคนทุกที่
เป็นคนทุกที่คนทุกที่นี่มีความหมายว่าต้องเป็นบ้านเต้หรือเปล่า ระวังนะว่าเขาไปเจอเดอะสตาร์สิบเอ็ด
ทำไม
สิบสอง สิบสาม สิบสี่เขาก็จะบอกว่าเป็นคนทุกที่
อ่า
อยู่มูนสตาร์พอดีเลยแล้วเขาเปลี่ยนเป็นเซ็นทรัลเวิลด์แล้ว
ใช่ เขาเปลี่ยนเป็นเซ็นทรัลเวิลด์แล้วพี่ใช่อะไรนะ
เออ นะอะไรนะฮะ
พี่น้องกันเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกัน เหรอ แฟนแฟนคลับเคยแฟนคลับพี่สมัยก่อนก็พูดอย่างนี้แหละ
อะไร ฮะ เอาเหรอ
ทุกวันนี้ล่ะ
ทุกวันนี้ไปไหนอ่ะ
หายหัวไปไหนแล้วไม่รู้
เขายังอยู่พี่เขาก็ยังรักพี่เหมือนเดิม
ก็มีชีวิตอยู่แหละแต่ไม่รู้อ่ยู่ส่วนไหน
ใช โอ้ พูดซะเสียเลยพี่รุ้เอ้ย
ของของโลกเลย อะไรนะฮะ
นะอะไรฮะ
อยู่นี่อยู่นี่
นี่อยู่นี่อ๋อ
สังเกตจากที่อยู่ที่เหลืออยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ้าไม่ใส่แว่นสายตายาวแบบ สี่ร้อย
ก็
ห้าร้อยก็อ่า
ก็ อะไร
เนี่ยฮะ
อะไร
ก็ ประมาณว่ากำลัง
อะไรพูดดีๆนะพูดดีๆนะ
กลับบ้านไปต้องรีบไปเลี้ยงหลานนะเพราะงั้นเนี่ยห้ามพูดมากต้องรีบร้องแล้ว
อ๋อ อ่านะ
อ่ะงั้นเชิญน้องเต้ยลงก่อนดีกว่า
ขอบคุณครับผมให้พี่รุจหน่อยฮะผมให้พี่รุจครับขอเชิญพี่รุจขึ้นมาร้องเพลงหนึ่ง
ขอบคุณครับ นี่นี่นี่รุ่นนี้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 
อะไร รุ่นไหน <laughs> เฮ้ยผมจำผมจำเขาได้ผมจำเขาได้เขาตามพี่ไปทุกที่เลยนะ
ใช่ใช่
ใช่
นี่แหละ
สุดยอดมาก
เป็นรุ่นนี้เท่านั้นที่จะแบบยังอยู่กับเราได้
เออ
จริงๆ
ยังฟิตอยู่ยังฟิตอยู่ขายังปึงปังอยู่วิ่งทันอยู่
เปล่าเนี่ยนั่งแล้วไงไม่ไหวแล้ว
อ่ะโอเคขอบคุณครับเจอกับพี่รุจครับผม
อ่ะโอเค เย้นะครับ อ่ะขอเสียงให้เต้หน่อย ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเจออีกทีหนึ่งแต่ว่าเราขอขอฟังเพลงพี่รุจก่อนเฮ้ยปิดไฟทำไมอ่ะ ปิดไฟทำไม อ๋อไม่ได้ปิดใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปิดได้เปิดได้นะครับพี่รุจเป็นคนไม่แพ้แสง เป็นคนกลัวความมืด เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเพลงใครวะเพลงใครอ่ะ เพลงอีดิวนะอ๋อใครกินพิซซ่าไปแล้วบ้างครับ ใครกินพิซซ่าแล้วบ้างครับแฟนคลับเต้กินกินยัง ทำไมไม่กินล่ะฮะ เก็บไว้มันจะเสียนะครับ เอามาให้ผมแทนแล้วกัน นะอ่ะมาร้องเพลงกันเพลงนี้เป็นเพลงที่ วันนี้เราอยากจะเป็นชาวร็อกแบบ ติดดินบ้าง นะ ลองฟังดูนะ โอ้โห เพลงนี้เต้เคยร้องไหม เต้เคยร้องไหม จำเพลงไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวลองฟังดู ใครรู้จักเพลงนี้ ยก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  รู้จักไหมฮะ ชื่อเพลงอะไรครับ เขาไม่รู้แน่ๆหรอก อย่าโกหกฉัน อย่าทำอย่างนั้น หลอกลวงกัน เธอนั้นจะได้อะไร เมื่อเธอมีเขา อยู่เต็มหัวใจ อย่าทำร้ายในการที่เธอทำเป็นว่ารักกัน ว่าไงอ่ะ สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ เก็บมันนานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ที่เธอจะผิด ที่ยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมา เพราะฉันทำใจไม่ได้ ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆว่าไงฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการ ให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ไม่ดีหรอกนะ ที่ทำอย่างนี้ ฉันรู้ดี แต่รักจึงต้องจำทน ให้เธอมีเขา คนนั้นทั้งคน ขอบคุณครับผม ที่อดทน เพราะรักตัวเธอตั้งมากมาย สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ เก็บมันนานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ที่เธอจะผิด ที่ยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมา ข้างหลัง เพราะฉันทำใจไม่ได้ ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆ ฉันเพียงต้องการ ให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ถามนิดนึง ใครชื่อบีโบบีบี้ครับ คุณโพสต์รูปทำร้ายผมมากวันตะกี้นี้ ตะกี้เราไปกดไลค์แล้ว ทำหน้าอย่างเงี้ย อะไรวะ อย่าทำร้ายกันเลยนะผมสามี เอามาเราพบกันหนึ่งรอบนะครับหนึ่งสองสาม ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง ทั้งที่จริงไม่เคยยอมใครก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธออีกรอบหนึ่งฉันพี่เป้ ให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง ทั้งที่จริงไม่เคยยอมใครก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ เย้เอาตบมือให้ตัวเองหน่อยขอบคุณมากครับ เรามาเคลียร์บัญชีกัน